Morning มัทฉะอีกแล้วนี่ จากคาเฟ่แถวบ้านนี่ ซื้อกลับบ้านมา อึ๊บ มัทฉะตอนเช้า คือ the best จริงๆ ไม่ได้เอาน้ำแข็งกลับมาก็เลยเอาน้ำแข็งที่บ้านนี่แหละ อุ๊ย ยืมหลอดแก้วหน่อย อืม ขม <laughs> อันนี้เกรดทำอาหารแล้วเนี่ย ไม่ใช่เกรดพิธีการ มันก็เลยแบบว่าขม อืม ดีนะที่ไปซื้อเกรดดี เดี๋ยวจะแปะรูปไว้ให้นะว่าเป็นเกรดไหน โอ้ my god อืม ขมเฟื่อนมาก บอรอด บอรอด ถ้าเป็นนายพยายามเลือกเกรดพิธีการนะเพื่อนๆ เพราะว่าตัวนี้ขมเกิน <laughs> บ่ไหว